สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2566 หมอปลาได้ไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ทาง Thairath ทีวีช่อง 32 แล้วได้พูดคุยกับประเด็นที่สังคมจับตามองมา 3 ปีในคดีของน้องชมพู่ โดยช่วงหนึ่งนั้นหมอปลาได้มีการพูดถึงประเด็นการปักธูปกลับหัวของนายไชย์พล โดยหมอปลาได้บอกว่า เรื่องปักธูปกลับหัวในตอนนั้นนายไชย์พลเขาทำเอง แต่มีคนที่มาปรึกษาตนว่าจะทำอย่างไรดี เพราะการปักธูปกลับหัวเหมือนกับการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเขาเริ่มที่จะไม่พอใจ ตนเองจึงออกโรงปกป้อง บอกทุกคนไปว่าตนเองเป็นคนสั่งเพื่อปกป้องนายไชย์พล แต่จริงๆแล้วการปักธูปกลับหัวก็เหมือนกับการกลับคำสาบาน จนสุดท้ายก็แยกวงกัน เพราะเขาเริ่มที่จะระแวงตนที่ออกมาปกป้อง ซึ่งจุดแตกหักก็คือตอนที่นัดเขาไปหาบุคคล3คนที่เป็นคนในบ้านกกอก แล้วบอกว่าเห็นเหตุการณ์ในตอนนั้นก็ได้พาทนายเกิดผลไปด้วย แต่ปรากฏว่านายไชย์พลนั้นได้หายตัวไป ไม่มาตามนัด และมาหาอีกทีตอนมืด ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ทำให้ตนเองค่อยๆที่จะถอยออกมา และล่าสุดเมื่อวานนี้นั้นนายไชย์พลก็ไปออกรายการเปิดปากกับคุณภาคภูมิเช่นกัน โดยนายไชย์พลได้มาเคลียร์ประเด็นกับหมอปลา พูดคุยในเรื่องของประเด็นปักธูปกลับหัว โดยมีเต็นไปร่วมรายการด้วย และก็มีนายนหีหรือเสี่ยทองปลอมและนายชิดปากปูก็ไปนั่งอยู่รวมด้วย โดยพิธีกรได้พูดขึ้นว่าทำไมหมอปลาไปช่วย เขาจับพิรุธลุงพลได้เลย นายไชย์พลบอกว่าการที่ปักธูปกลับหัว ขอเล่าให้หมดเปลือก ลุงได้ด็อกเตอร์ศักดิ์กับเพื่อนร่วมงาน เขาเป็นคนอีสานใต้ เขาบอกว่าการปักธูปกลับหัวมันไม่ยาก แค่เอาธูปมา9ดอก ตั้งนะโม3จบ ทำแบบทั่วๆไป หลังจากนั้นก็ปักธูปแบบปกติไม่ใช่การกลับคำสาบาน วันนั้นที่ลุงทำเพราะอะไร วันนั้นก็เพราะว่า พระอธิการบุญมาก็อยู่ตรงนั้น ตามปกติยังไม่ต้องปักธูปกับหัว พอปักเสร็จปุ๊บ ให้ธูปไหม้ไปครึ่งหนึ่ง หรือมากกว่านั้นแล้วก็ดึงธูปขึ้นมา แล้วอธิษฐาน ถ้ามีคนใส่ร้ายป้ายสีเรา มีคนพยายามที่จะใส่ร้ายเรา ให้มันย้อนกลับไปหาเขา ร้อยเท่าพันเท่า แล้วปักธูปกลับลงไป อธิษฐานจิตก่อนแล้วกล่าวคำซึ่งคนไปเห็นตอนกลับมันเป็นภาพในการนำเสนอของสื่อ ซึ่งสื่อยังต้องอยู่ตรงนั้นสื่อยังไม่เห็นภาพที่ผมปัก ปักครั้งแรกปักยังไง แต่มันยังเป็นภาพนิ่ง การที่หมอปลาออกตัวว่าเป็นคนสั่งให้ตนนั้น บอกว่าหมอปลาเป็นคนบอก การทำตรงนั้น ตนนั้นไม่ได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านตนนับถือที่ตรงนั้นและด้วยความบริสุทธิ์ใจของตนเองไม่ใช่การปักธูปกับหัว กับคำสาบานอย่างที่เณรเอได้พูด อันนั้นไม่ใช่หมอปลาบอกว่ากับคำสาบาน มันเป็นคำพูดของเณรเอ ถ้าวันนั้นลุงไม่ได้ทำการปักธูปกับหัว ก็มีน้องแชมป์ที่ทำบ้านให้กับลุงบอกให้ลุงไปปักธูปกับหัวเดี๋ยวนี้ เพราะลุงไม่ได้ทำเพราะตอนนั้นผมเดินลงมาแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราจะแยกมาสาบาน ออกมาจากครอบครัวก็แล้วแต่ ตาชาญเป็นคนพากล่าวคำสาบาน ผมก็เลยบอกตาชาญว่าให้ใส่คำว่าให้ครอบครัวมันวิบัติตาชาญบอกว่าไม่เอาคำที่ตนบอกว่าให้ใส่คำว่าให้ครอบครัวมันวิบัติภายใน3 วัน 7 วันตายหุงตายหา ก็พอแล้ว ตนก็เลยบอกว่าขอสาบานต่างหากออกมาสาบานคนเดียว ส่วนหมอปลาบอกว่าที่แยกวงเพราะตนนั้นไม่ยอมไปพบคน3 คน ตนไม่ยอมไปตามนัด ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พี่น้ำฟ้ามาที่บ้านกกอกวันนั้นตนมีธุระที่รังสิต วันนั้นจ่าเอ็มก็ไปด้วยไปหาหลานสาวขับรถแบบไม่ได้พักเพื่อที่จะกลับไปหาพี่น้ำฟ้า บอกพี่น้ำฟ้าว่าอย่ากลับนะอยู่คุยกันก่อน ตนไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพี่น้ำฟ้าได้แต่ร้องห่มร้องไห้ คุยกับพี่น้ำฟ้าเสร็จปุ๊บคุยกันรู้เรื่องก็คือจบ มันก็จะมีวันหนึ่งที่หมอปลา เดินทางมามอบกระเช้าให้กับผู้การ มุกดาหารมากับทนายเกิดผล ขากลับบอกว่า เราแกล้งทะเลาะกัน ทั้งที่เราไม่ได้ทะเลาะกัน ซึ่งนายไชย์พลพูดคำนี้เสร็จปุ๊บนะคะท่านผู้ชมคุณภาคภูมิก็ตัดบทไปแล้วไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ คือนายนาฮีกับชิดปากปูต่อเลย ส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่นายไชย์พลได้ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วนายไชย์พล ได้พูดถึงหมอปลา ว่าที่หมอปลาออกมาจากนายไชย์พล เพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัว หมอปลาจึงได้ออกมาฟาดกลับ แล้วก็ท้านายไชย์พล ว่าให้ไปสาบานที่วัดพระแก้ว หรือไปออกรายการโหนกระแสก็ได้ กล้าไหม หมอปลาท้านายไชย์พล ถ้าหากว่านายไชย์พลพูดเรื่องจริง จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของแตนผู้เป็นภรรยานายไชย์พล ก็ออกมา พูดถึงการท้าของหมอปลาที่ท้าไปสาบาน ชาวโซเชียลจึงได้หยิบยกเอาช่วงหนึ่งที่แตนได้พูดถึงหมอปลา เอามาโพสต์ลงในกลุ่มอย่าหาทำแฟนคลับโดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า สันดอนเชียขนาดไหนดูเอา ไม่สาบานหรอกกลัวเขาฉิบหาย พูดหน้าด้วนด้วนผัวแก่แค่ไอ้คนโกหกคนอื่นมาโดยตลอด รับคำท้าสิผัวแก่ไม่ใช่เทวดาไปสาบานกับใครคนนั้นต้องฉิบหาย หัดละอายแก่ใจบ้างหนังนาด้วน บุญคุณคนนี้ที่เคยช่วยเหลือพวกแก พวกแกทดแทนเขาชาตินี้ให้หมด ถ้าไม่เช่นนั้นพวกแกจะได้ทดแทนเขาในนรก ปากดีเหลือเกินนางแถนเกินเยียวยา
ใช่ค่ะคุณณรงค์กรนะไม่สนใจไปสาบานกับใครที่ไหนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะชิบหายนะ เอาง่ายๆเลย ลุงจะไม่สาบานกับใครหรอกเพราะว่าอะไร กลัวเขาจะชิบหาย ฟังเหตุผลนี้ก็ไปแปลเอาแล้วกัน อย่าท้าลุงสาบานเลยลุงไม่อยากจะให้ใครชิบหายเพราะคำสาบาน จบนะจ๊ะ ใช่ค่ะ